ค้ำคูณ ค้ำคูณเด้อครับ มาอยู่ที่อำเภอกระสัง บุรีรัมย์ เอา ถ่ายคลิปปุ๊บโทรศัพท์เข้าทันทีปั๊บเลย เอ้ยเนาะ โหลพี่
ฮัลโหล
ครับ
อันนี้ใครเนาะ
อ้าว
พี่ติ๊กเหรอ
ใช่
อ๋อ นี่โทรหาลูกค้า
โอเค ครับ ครับ ครับ
ยังพี่ ใครยัง
กำลังจะกลับครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ครับ ครับ เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์โทรมาถามว่าใคร นี่ เฮงๆ มันๆ ครับ หลวงพ่อมาแล้ว หลวงพ่อมาเจิมแล้ว นี่ เป็นพิธีกรรมความเชื่อนะครับ ซื้อรถมาก็ต้องไหว้ ต้องนิมนต์พระมาทำพิธีกิจการรุ่งเรือง เฮงๆ มันๆ ค้ำคูณ ค้ำคูณ เมื่อเช้าคนเฒ่าคนแก่ก็ทำพิธีบอกเซ่นไหว้ไปแล้ว ก่อนนี้ก็นิมนต์พระอาจารย์มาทำพิธีสวด <coughs> คุณเจ้าของแมคโครครับ คุณ เนี่ย คนคุยใหญ่นะ
อดเละยะ มันเมียนตัว
ถั่วเละ โอ้ นั่นไง
เออ เมียนโนติด
เอาส้มเลขท้ายสามตัวเด้อ เราตองตรอง <laughs> ฮะ เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งเลยวะ
แบ่งเนี่ยยะ
เออ บ้านรถฟรีมุยเลย ไป เดี๋ยวผมก็จะขอตัวไปก่อนแล้ว ค้ำคูณ ค้ำคูณเด้อครับ เฮงมันๆ เฮงมันๆ ผมก็ไปต่อแล้ว เอา เฮงเฮงมันมัน โอ้ หมดมัน มันหอยหนู ฮะ ไม่ใช่ <laughs> ตะมุนเด้อจ้ะ ครับ สวัสดีครับ ผมมาตะมุนเด้อ สวัสดีครับ ทีมงานน้ำท่อม ไป เดินทางต่อครับ วันนี้เอาแก๊สมาด้วยนี่ เดี๋ยวจะไปเซอร์วิสรถอาจารย์ชูอยู่หน้างานเนี่ย แก๊สนี่ครับ ไปตัดเหงือก ฟันหลุด ตู้เชื่อมก็เอามา อึ๊บ เอ้า เราไปไหนวะ โอ้ เราหาย โอ้ย ไปไหนนอเนี่ยวันนี้เนาะ ต้องตามหาเราอีกดินี่ โอ้ นั่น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  โอ้ นึกว่าไปใส่ นี่เอาตัวเชื่อมมาด้วยครับนุ่น พร้อมออกรบ ไปก่อนเด้อครับ เฮงๆ มันๆ เด้อ ร่ำรวยร่ำรวย งานเยอะๆ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ก็น่าเจอกันใหม่ครับ